ทำไมเราถึงที่จะโฟกัสให้ความสำคัญกับคำว่าโอกาส
คือโอกาสสร้างได้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ปณิธานของคนที่ทิสโก้ทั้งหมดเนี่ย Key Stakeholders ทุกคนที่เรามองดู define ว่าแต่ละ Key Stakeholders เป็นใครและควรจะมีโอกาสอย่างไรบ้าง
ค่ะ
เช่นกลุ่มของพนักงาน
อืม
กลุ่มของลูกค้า
อืม
กลุ่มของสังคมและชุมชนที่เราเข้าไปอยู่ นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือเป็นการตอบโจทย์ของคนบนโลกใบนี้
อืม
คือความไม่รู้ เจ็บไข้ได้ป่วย
ค่ะ
แล้วก็ยากไร้ นะภาษาให้เข้าใจง่ายๆก็คือโง่เจ็บจน คือผมคิดว่าทุกๆองค์กรในประเทศไทยนะครับที่ทำธุรกิจต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเป็นกำลังหลักกำลังสำคัญได้เนี่ยสามารถที่จะเป็นองค์กรแห่งโอกาสได้หมด ทุกคนมีมุมมองแบบนี้ด้วยกันเนี่ยมันจะเป็นการเติบโตแบบยั่งยืนด้วยกันในระยะยาวนะครับ